รถดีไม่ต้องรอ ราคาโดนใจ ขับแล้วรักเลย สภาพสวย ราคาดี ขับนิ่ม ประหยัดจริง ต้องคันนี้เลย Toyota Corolla Altis 1.6G Sedan ปี 2019 เครื่องยนต์ 1.6 ลิตร ให้ความประหยัดน้ำมันระดับแถวหน้า เกียร์อัตโนมัติ ขับขี่นุ่มนวล ดีไซน์ภายนอกเรียบหรู ทันสมัย ไม่ตกยุค ภายในกว้างขวาง เบาะหนังสะอาดดูดี ระบบแอร์เย็นฉ่ำ พร้อมระบบความปลอดภัย มาตรฐานโตโยต้า ช่วงล่างแน่น เกาะถนนมั่นใจ มือหนึ่งออกป้ายแดงราคา 800,000 กว่าบาท ตอนนี้คุณจ่ายแค่ครึ่งเดียว ได้รถคุณภาพดี พร้อมใช้งานทันที อย่ารอให้รถดีๆ แบบนี้หลุดมือ คันนี้สภาพพร้อมใช้ ซื้อแล้วขับกลับบ้านได้ทันที นัดดูรถหรือทดลองขับได้ทุกวัน ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทรา ซอย 5 ตลาดรถกลางคืน เปิดให้บริการทุกวัน โทร 089-552-5994 ยินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ